ครับสวัสดีครับ มื้อนี้พามาปลูกทุเรียน <coughs> บ่เคยปลูกเสียแล้วครับ วันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับเด้อมื้อนี้ ใกล้ออกพรรษาแล้ว ทุเรียนเมืองทองครับ ทุเรียนหมอนทองล่ะครับเพราะทุเรียนเมืองทองผมปลูกอยู่บ้านเมืองทองตำบลเมืองทองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด มาจีบให้พี่น้องเบิ้ง มือใหม่ครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็น หากคดหากหยังเขาก็ตัดออกเลยครับนี่ ว่าต้องยันมันตาย มันสิตายก็ตายไป ทุเรียนหมอนทองนะครับพันนี่ ครับ จากสวนตาบรรณเกษตรมือใหม่ ถ้าพี่น้องมาปลูกทุเรียนกัน ว่ามันสิตายหรือสิยั่ง เดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆหลังจากปลูกไปแล้ว ก็หิวดินมาแล้วครับ ก็หิวดินมาหนาดินมา โอ้หิวไกลจนว่าแขนลากขาลาก มาใส่ ขุม มาใส่อัน ขุมนี่ครับ ระหาบทั้งสี เข้าสองสามเทีย เขามาคุ้นโพ่นขึ้น ตาม เขาเจ้าบอกมาเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นข้างหลัง ใบอย่างสี่แล้วครับ ให้พี่น้องเบิ้ง ตามเขาเจ้าบอกมาว่าถ้าเป็นข้างหลังใบ หันข้างหลังต้น ให้ไปใส่ทางแดดครับ หันหลังใบ ให้ใบ ใส่ทางแดด ตัวนี้เขาก็ปลูกสั้นแรกนะครับ ตามพี่น้องใน YouTube บอกมานะครับเนาะ นี่ เขาปลูกไว้ประมาณนี้เลยครับ เอาลงอีกหน่อยหนึ่ง ต้นทุเรียนต้นนี้ ต้นที่ ผมเอามาปลูกนี่พันหมอนทอง ซื้อมาไว้ ช่ำไว้ สามเดือนแล้วครับ คิดว่าสิสู่แสงได้แล้วคิดว่าสิ แข็งแรงหลายเติบแล้ว หลุมผมก้นไว้ขุดไว้เราเอา ขุยไม้ไผ่ลงพ่นไม้ไผ่ลง มักไว้เป็นสองสามเดือนด้วยกันหรอครับ ปลูกอันนี้นะครับลงเลย นี่ครับบ่ได้อิหยังมากมาย บ่รู้ว่ามันสิเป็นหรือสิตาย เราก็ถ้าเบิ่งกันไปเรื่อยๆ ก็กบค้นทำนี่ครับบ่ให้ท่วมค้น ตาม ผู้รู้ ผู้รู้ทุเรียนเขาเจ้าบอกมา ครับมาเบิ่งกันว่ามันสิ <coughs> เจริญเติบโตให้บ่มาปลูก ดินเป็นดินขุดขึ้นมาใหม่ เป็นดินตมเป็นดินเหลืองดินตม ถึงน้ำแฉะ เป็นเล่เลยครับอุ้มน้ำเป็นดินอุ้มน้ำ ผมก็เลยหาหนาดิน หาหนาดินตรงนี้ มาคูน มาคูนแล้วก็ปลูกใส่หนาดิน ข้างล่างผมคุ้มผมก็บ่ขุด ลึกนะครับกว้างห้าสิบ ลึกห้าสิบกว้างห้าสิบผมก็เอาฝุ่นหมักไว้ตั้งแต่โดนๆแล้ว ครับบ่ถึงกับว่าฝุ่นครับเป็นขุยไม้ไผ่เป็นใบไผ่ ที่ผมหมักไว้อันใบไผ่นั่นผมก็หมักแล้วเรียบร้อยแล้วครับ เป็นสามสี่เดือนห้าเดือนแล้ว ครับวิธีการ ก็บ่มีหยังหลาย มีหากขดหางงอเขาก็ตัดออกเลยครับ บัดนี้เขาก็สิ ตอกหลักครับ หลักเขาสิมาแทบ กันลมพัด เสียบมัด ไปสักนิดหนึ่งบ่มัดบ่มัดแน่นนะครับเด้อมัดพออยู่ มัดพอต้นเขาอยู่ จะแต่ง เขาดีๆ ครับประมาณนี้ครับผม กลับมาเบิ้ง กันนี้นะครับ นี่มัด สวนตาบรรณเกษตรมือใหม่ซื้อสวนชื่อว่าสวนมยุราฟาร์มนะครับเด้อสวนป่ามยุราฟาร์ม พิกัดก็อยู่บ้านเมืองทองตำบลเมืองทองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด นี่ครับมันนี้ก็สิปลูกหลายอยู่ ปลูกก็บ่หลายแล้วครับปลูกสิบต้น สิบต้นต้นพันธุ์ซื้อมาต้นละสองร้อยห้าสิบบาท นี่ครับ ยังไม่ได้ปลูกนะครับนี่หลุม ซื้อมาต้นละสองร้อยห้าสิบ สิบต้นก็สองพันห้าแล้วก็บักเงาะอีกสิบต้นครับต้นละสองพันห้าคือกัน เงินห้าพันครับซื้อมาเมื่อนั้น ก็บ่รู้ว่ามันสิได้ผลหรือบ่ได้ผลผมก็อยากทดสอบอยากทดลองเบิ่งว่าดินแถว ร้อยเอ็ดเฮาสิเป็นใด ที่จริงแล้วถ้าดิน ธรรมดาบ่ได้ดินขุดขึ้นมาคือผม ก็สิเป็นดิน ทรายเนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ได้ปลูกพี่น้องหัดเบิ้ง ครับนี่ก็เป็นสาที่ขุดขึ้นมา สาเลขเก้า ก้าวตามรอยพ่อ อันนี้ก็ปล่อยปลาแล้วนะครับนะเป็นปลาเทโพ ปลาดุกปลาหมอปลาตะเพียน ลงน้ำกัน ได้สองอาทิตย์แล้วรู้สึกว่าสิ เห็น ตัวนี้ขึ้นแน่แล้ว นี่ครับ ยัง บ่ทันได้ปลูก แต่ทุเรียนผมก็ว่า ช่ำใบเป็นสามเดือนสี่เดือนแล้ว ผมคิดว่าน่าจะแข็งแรงดี นี่ครับหมู่ต้นผมปลูก มื้อเช้านี้ แต่ว่าบ่ทันได้ปักหลัก ปลูกประมาณ นี่แหละครับเด้อ เงาคนก็ยังเห็นหากเห็นหยังอยู่ครับเดี๋ยวผมจะเอาดินเข้ามาถมอีก อย่างละคุ ให้มันมิดโคนอีกนิดเดียวบ่ให้มันถึงกบกบโคน ตามเขาเจ้าบอกมา ก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆทางนี้เป็นสาเหล็กเก่าแล้วครับเด้อเนี่ย สาเหล็กเก่า ครับอาจสิย้อนแสงอย่างน้อยหนึ่ง ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยนะครับเด้อ สวนตาบรรณเกษตรมือใหม่ มาปลูกทุเรียนเมืองทองครับมื้อนี้ ทุเรียนหมอนทองแต่ว่าผมเอิ้นทุเรียนเมืองทองเพราะว่าผมปลูกอยู่บ้านเมืองทองตำบลเมืองทองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด ครับมันจะเป็นแบบใด ถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆทางพูดก็เป็นต้นกล้วยต้นอ้อย บ่แม่นต้นอ้อยครับต้นกล้วยต้น หลายสิ่งหลายอย่างครับไม้ผลลำไย อันนี้เป็นเงาะนะครับเด้อเป็นเงาะหน้าสารปลูกไว้เดือนหนึ่งแล้วครับกำลังแตกยอด ก็เราก็ปลูกกล้วยสลับ กล้วยก็ตัวน้อยหน่อย นี่ครับมื้อนี้ก็แตกยอดแล้วเงาะ พุ่นละครับ ปลูกโค้งน้ำ สันเล็กเก่าไป ครับ ที่ได้ประมาณนี้ เอาที่ต้นมะกอกน้ำ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับเด้อเมืองทอง ตำบลเมืองทองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด สวนตาบรรณเกษตรมือใหม่ ครับโค้งไปทางนั้นทางนั้นเป็นไม้ป่าเลยครับเด้อ หัวตะไคร้ไม้ป่าไม้สัก ต้นม่วง ก็บ่มีหลักวิชาการหยังครับปลูกทุเรียนก็ได้ แต่ก็ปลูกก็เบิ่งพยายามเบิ่งจาก YouTube เพื่อนล่ะครับ มันรอดก็รอดมันตายก็ตาย ครับพี่น้องมาอัปเดตนำกันมาเบิ่งนำกันว่า มือใหม่ปลูกทุเรียนมันสิเป็นไดปลูกอยู่ บ้านเมืองทองนี่ครับนี่ ครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นำนะครับ สวนตาบรรณเกษตรมือใหม่ อันนี้ก็เป็นสาเลขเก้า เดี๋ยวต้นไม้งามแล้วผมจะอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆ ครับผมหลังจากปลูกแล้วก็นี่แหละครับตัวที่ผมปลูกเมื่อกี้นี้ ตอนนี้ยังไม่ทันได้รดน้ำนะครับดินยังชุ่มยังชื้นอยู่ยังเสียอยู่ ครับบ่มีอย่างไรครับมื้อนี้ ก็สวัสดีครับผม